วันนี้จะได้สรุปในเรื่องของอโหสิกรรมอีกเล็กน้อย และเพื่อที่เราจะได้สรุปในกรรมทั้งสี่ ในหมวดสี่หมวดนี้ อโหสิกรรม ก็คือกรรมที่ไม่ส่งผล หรือกรรมที่ไม่ได้รับผล เราเรียกว่าอโหสิกรรม ได้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจในตอนที่แล้วว่า กรรมที่จะไม่ให้ผลแก่บุคคลผู้กระทำกรรมนั้น ที่จะเป็นอโหสิกรรมได้มีอยู่เพียงสองกรรม กรรมหนึ่งคือทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่สองคืออุปปัชชเวทนียกรรม ทั้งสองกรรมนี้เป็นอโหสิกรรมได้ ส่วนอปราปริยเวทนียกรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมไม่ได้ ที่ว่าเป็นอโหสิกรรม ได้และไม่ได้นั้น ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม อันใดที่ให้ผลแล้วในปัจจุบัน กรรมที่เหลือนอกนั้นก็เป็นอโหสิ หรืออุปปัชชเวทนียกรรมอันใดที่ให้ผลแล้วในชาติที่สอง กรรมที่เหลือนอกนั้นก็เป็นอโหสิ ให้ท่านทั้งหลายได้จับประเด็นนี้ให้ได้เสียก่อน มิฉะนั้นก็จะทำให้สับสน คือทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเนี่ยหมายถึงกรรมที่จะให้ผลในปัจจุบัน เช่นสมมุติว่าเราทำบุญพร้อมกัน หรือเราสร้างกรรมพร้อมกันที่เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม สองอย่างสามอย่าง เมื่อกรรมใดกรรมหนึ่งให้ผลแล้ว กรรมที่เหลือนั้นก็เป็นอโหสิ ในด้านกุศลเนี่ยเช่นอย่างสมมติว่าเราได้อบรมจิต จนถึงอภิญญา อภิญญานี่คือผลจากการบำเพ็ญสมาธิจิต ที่ได้จากการบำเพ็ญสมาบัติ8คือในรูปสมาบัติและรูปสมาบัติ หรือเรียกตามสภาวะปรมัตถธรรมก็คือสมาบัติ9ก็คือรูปสมาบัติ5อรูปสมาบัติ4แล้วก็ยังผลให้เกิดเป็นอภิญญาจิต เช่นเป็นต้นว่าเราได้ทิพจักขุญาณ ทิพโสตคือมีตาทิพย์มีหูทิพย์ มีเจโตปริยญาณคือสามารถยังรู้จิตใจของคนอื่นได้ หรือมีอิทธิวิธิ เช่นอย่างการเนรมิตตนเองจากคนหนึ่งเป็นร้อยคน ทำคนคนเดียวให้เป็นร้อยคน ดำดินได้เดินบนน้ำได้เหาะไปในอากาศได้หายตัวได้ เหล่านี้เป็นเรื่องของอภิญญา และเป็นผลที่เกิดจากการบำเพ็ญสมาบัติ8ก็สามารถให้สำเร็จเป็นอภิญญาจิต เมื่อเราได้อภิญญาแล้วอภิญญานี่ถือว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม เป็นกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันทางฝ่ายของกุศล เมื่อทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอันนี้ส่งแล้ว กรรมที่เหลือนอกนั้นก็ไม่ส่งผล กรรมที่เหลือนอกนั้นคือกรรมอะไร ก็คือกรรมอื่นๆที่เป็นรูปาวจระกุศลกรรม อรูปาวจระกุศลกรรม เพราะเราได้รับผลที่เป็น อภิญญาแล้ว ทีนี้กรรมเหล่านี้ก็จะส่งผลในภพที่สอง คือเมื่อเราได้รูปฌานอรูปฌานแล้วนี้ถือว่าเป็นอุปปัชชะเวทนียกรรม เมื่อตายจากมนุษย์นี้ก็จะได้รับผลในชาติที่สองทันที ถ้าเราบำเพ็ญรูปฌานถึงปัญจมฌานในชาติที่สองก็จะเกิดในปัญจมฌานภูมิ เมื่อเกิดในปัญจมฌานภูมิแล้วฌานที่เราได้มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตฌานก็ไม่มีโอกาสส่งผล ปฐมฌานถึงจตุตฌานนั้นก็เป็นอโหสิกรรมไป หรือกามาวจระกุศลต่างๆก็เป็นอโหสิกรรมไป ที่เป็นอุปปัชชะเวทนียกรรมทั้งฝ่ายอกุศลนั้นก็เช่นกัน ถ้าในภพที่สองเราไปเสวยทุกขเวทนาแล้วเช่นเป็นต้นว่าเราได้กระทำอนันตริยกรรมการกระทำอนันตริยกรรมนั้นก็คือการฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือการฆ่าพระอรหันต์ หรือการทำสงฆ์ให้แตกจากกัน การทำร้ายพระพุทธเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเราไปเสวยทุกข์ในอเวจีมหานรก กรรมอกุศลอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่เราทำไว้แล้วก็จะเป็น อุปปัชชะเวทนียกรรมด้วย กรรมนั้นก็เป็นอโหสิคืออนันตริยกรรมอื่นๆก็เป็นอโหสิ เช่นอย่างพระเทวทัตแกทำอกุศลกรรมหลายอย่างทำร้ายพระพุทธเจ้าก็ทำ ทำสังฆเภทก็ทำผลสุดท้ายสังฆเภทกกรรมนั้นส่งผลให้พระเทวทัตไปเสวยอเวจีมหานรก กรรมที่ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิต ซึ่งเป็นอนันตริยกรรมก็เป็นอโหสิกรรมไป เพราะว่าไปรับโทษอันหนักแล้ว อย่างเนี้ย ฉะนั้นกรรมที่เป็นอโหสิกรรมท่านจึงกล่าวว่ามีเพียงสองคือทิฏฐธรรมเวทนียกรรมและอุปชเวทนียกรรม เมื่อเป็นดังนี้กุศลอื่นๆการกระทำอกุศลต่างๆที่เราทำกันอยู่ทุกๆวัน เราจะทำอย่างไรจึงให้เป็นอโหสิให้เป็นอโหสิเนี่ยหมายความว่าทำอย่างไรกรรมที่เป็นอกุศลที่เราทำลงไปนั้นจะไม่ส่งผลแก่เราเราจะทำกรรมดีล้างได้ไหมได้อธิบายท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วว่า ทางพุทธศาสนานั้นไม่มีการล้างบาปหรือไม่มีการล้างกรรมแต่ว่ามีวิธีหนึ่งที่เราจะทำกรรมเหล่านั้นให้เป็นอโหสิได้ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติ เพราะว่ากรรมที่เป็นกุศลอกุศลนี้ บางครั้งมันก็เป็นอโหสิในตัวของมันเอง ถ้าหากว่ากรรมนั้นไม่ใช่ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมถ้าหากว่ากรรมนั้นไม่ใช่ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมมันให้เป็นอโหสิในตัวมันเองเช่นอย่างการทำ อกุศลเนี่ย การทำอกุศลโดยไม่ตั้งใจ โดยไม่ตั้งใจคือไม่มีเจตนา ที่เราจะไปทำอกุศลกรรมเลย โดยสันดานเราก็ไม่ใช่เป็นคนมีใจต่ำช้าเลวทรามเลย แต่เพราะเหตุว่าเราทำไปด้วยคนอื่นชักจูง เช่นอย่างเด็กๆที่กระทำกรรมชั่วลงไปเพราะมีเพื่อนชักจูง จึงได้กระทำกรรมเหล่านั้นลงไปเหล่านี้อย่างหนึ่งหรือผู้ที่ทำกุศลตามเขาเช่นอย่างสร้างกุศล ตามคนอื่นเขาทำโดยที่ตัวเองนั้น ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำกุศลแต่เห็นคนอื่นทำก็ทำตามบ้าง หรือมิฉะนั้นก็ทำเพื่อสังคมบ้างทำเพื่อสังคมเนี่ยคือ เช่นผู้บังคับบัญชาเจ้านายเราไปทำเราก็ตามไปทำแล้วก็ไปทำอย่างนั้นแหละ เพื่อให้ท่านเห็นหน้าเห็นตาหน่อยว่าเราก็ได้มาร่วมการกุศลด้วยหรือเมื่อมีท่านผู้ใดผู้หนึ่งที่เรา คบค้าสมาคมกัน เขาไปทำบุญชวนเราไปเราก็ไปด้วยแต่ก็ไปอย่างนั้นแหละ สักแต่ว่ากระทำไป หรืออย่างเราเป็นข้าราชการ มีการทำบุญในกระทรวงในกรมกองต่างๆ ทอดกฐินบ้างทำบุญประจำปีบ้างก็ทำกันไปอย่างนั้นแหละ ทำไปตามประเพณี โดยที่จิตใจนั้น ไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใส ในกุศลอย่างแท้จริงการทำกุศลอย่างนี้ กุศลนั้นก็อ่อนเมื่อกุศลนี้อ่อนแล้วแล้วเราไม่ใส่ใจในกุศลด้วย การกระทำกุศลเช่นนั้นก็เหมือนกับการ ก็เป็นอโหสิได้ เป็นอโหสิในตัวของมันเองที่เป็นดังนี้ก็เนื่องมาจากเพราะว่าผู้ที่กระทำนั้น อินทรีย์ทั้งห้าเนี่ยไม่พร้อม การสร้างกุศลใดๆก็ตามเราจะต้องพร้อมด้วยอินทรีย์ห้าอินทรีย์ห้านั้นก็คือหนึ่งสัทธินทรีย์ สองวิริยินทรีย์สามสตินทรีย์สี่สมาธินทรีย์ห้าปัญญินทรีย์หรือจำง่ายๆก็คือหนึ่งศรัทธาสองวิริยะสาม สติสี่สมาธิห้าปัญญา ทั้งห้าเนี่ยเรียกว่าอินทรีย์คือมีความเป็นใหญ่ มีความเป็นใหญ่ในฝ่ายกุศลกรรม หรือบางแห่งก็ใช้คำว่าพละ คือเป็นตัวกำลัง เป็นกำลังทางใจที่จะให้บุคคลทำความดีต่างๆได้สำเร็จลง ถ้าหากว่าการทำกุศลนั้นเราไม่มีกำลังทั้งห้านี้แก่กล้า หรืออินทรีย์ทั้งห้านี้ไม่แก่กล้าเพียงพอ ไม่ได้มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาเลย ไม่ได้ซาบซึ้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยแม้แต่น้อยหรือไม่ได้เชื่อเลยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำสักแต่ว่ากระทำไป คือปราศจากศรัทธาที่เป็นอินทรีย์ที่หนึ่งทั้งการทำกุศลนั้นก็ไม่ใช่ใช้ความเพียรพยายามทำตามๆเข้าไปอย่างชนิดที่ไม่เต็มใจ ไม่มีความอดทนไม่มีความภาคเพียร ในการสร้างกุศล ไม่ได้ระลึกถึงว่ากุศลที่ทำนั้น จะได้ผลอย่างไร ไม่ได้ใช้สติระลึกในกุศลที่ตนเองทำ ไม่ได้มีความตั้งใจ อันมั่นคงในการทำกุศล และไม่มีปัญญา ที่จะรอบรู้เข้าใจถึงการกระทำเหล่านั้นอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง อย่างนี้เรียกว่าอินทรีย์ไม่แก่กล้าอินทรีย์อ่อน เมื่ออินทรีย์อ่อนอย่างนี้การทำกุศลนั้นก็เป็นไปด้วยอำนาจของตัณหาบ้างด้วยอำนาจของมารบ้างด้วยอำนาจของทิฏฐิบ้าง แล้วแต่อกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งนี้จะมีอำนาจขึ้น อำนาจของตัณหานั้นก็คือทำไปอย่างนั้นแหละทำไปเพื่อเขาเห็นว่าเราทำเอาหน้าเอาตาทำเอาชื่อเสียงบ้างอะไรบ้าง ทำเพื่ออยากได้สิ่งอื่นเป็นผลตอบแทนบ้างนั่นเรียกว่าทำด้วยอำนาจของตัณหา ด้วยอำนาจของมานะก็คือด้วยอำนาจของความถือตัวถือตน ว่าถ้าเราไม่ทำแล้วเขาก็จะว่าเราได้ ว่าเราเป็นคนไม่ใจบุญสุนทานบ้างอะไรบ้าง ด้วยความมีมานะในตัวเอง ก็ทำหรือด้วยความเห็นผิดคือด้วยทิฏฐิ ที่ยึดมั่นในความมีอัตตาตัวตนในทิฏฐุปาทาน แล้วเราก็ทำแต่ไม่ได้ทำด้วยอินทรีย์ทั้งห้ากุศลนี้ก็เป็นกุศลที่อ่อนทำแล้วก็แล้วกันไปเพราะฉะนั้นกุศลอันนี้ ก็เป็นอโหสิกรรมได้ คือไม่ส่งผลแก่ผู้กระทำไม่บังเกิดผลแก่ผู้กระทำเลย อย่างเราจะเห็นว่าบางคนเขาทำบุญ อย่างผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลังมีอำนาจวาสนาเขาทำบุญ เราก็อาจจะคิดว่าแม้เขาทำบุญเนี่ยบุญคงจะช่วยเขาบ้าง แต่เราไม่ได้คิดแล้วว่าจริงอาการที่เราเห็นเนี่ยเขาทำบุญแต่เขาทำถูกวิธีแล้วหรือเปล่า ใจเขาตั้งไว้อย่างไรอินทรีย์ในใจนั้นมีอย่างไร ทำบริบูรณ์หรือไม่ ถ้าทำสักแต่ว่ากระทำด้วยตัณหาด้วยมานะด้วยทิฏฐิแล้ว กุศลก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย มันก็เป็นอโหสิกรรมไปหมด เพราะว่าอินทรีย์ห้านั้นอ่อนอันนี้เป็นเรื่องของอโหสิกรรมที่เป็นไปในตัวมันเองทีนี้ทางฝ่ายอกุศลกรรมเนี่ยเราจะทำอย่างไรจึงจะให้อกุศลกรรม ที่เราทำกันไปแล้วด้วยความประมาท ด้วยความไม่รู้เช่นก่อนที่เราจะมาศึกษาเข้าวัดเข้าวา มาศึกษาธรรมะนั้น เราไม่รู้เลยว่าการกระทำเช่นนั้นจะเป็นบาปบางทีด้วยความคะนองมือ ถือปืนไปยิงนกถือเบ็ดไปตกปลา หรืออาจจะนึกอร่อยอร่อยขึ้นมาก็จับไก่มาเชือดคอต้มกินซะบ้างอะไรทำนองเนี่ย ทุบหัวปลาซะบ้าง หรือด้วยความสนุกคะนองต่างๆเราก็ไปทรมานสัตว์เล่น การทำกรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ที่เราทำไปด้วยความไม่รู้ ด้วยความโง่เขลา หรือที่ทางสภาวธรรมก็เรียกว่าทำด้วยโมหะ คือทำด้วยความไม่รู้ โมหะชักพาให้ตัวเราเองเนี่ยทำลงไป อยู่ต่อมาเมื่อเรา เติบโตขึ้น เราได้ศึกษา ธรรมะ ได้อบรมจิตใจมากขึ้นเราก็เห็นว่าการกระทำเช่นนั้นไม่ดีเป็นบาปแต่ทำไปแล้ว เราจะแก้ไขกันอย่างไรในเมื่อบาปนั้นเราได้กระทำสำเร็จไปแล้วเป็นอกุศล วิธีแก้ไขเนี่ยก็คือท่าน อรรถกถาจารย์ท่านแนะว่า เราอย่าไปคิดถึงเพราะว่าอกุศลนั้นได้ทำไปแล้ว อย่าไปคิดถึงอย่าไปวิตกกังวล เมื่อเราสำนึกได้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีเป็นบาป เป็นความดีแล้ว ที่เรายังสำนึกได้ ถ้าเราสำนึกไม่ได้เราจะทำบาป ไปมากกว่านี้ หรือนานกว่านี้ บาปนั้นก็จะมากขึ้น แล้วก็เกิดโทษแก่ตัวเราเอง เมื่อสำนึกได้อย่างนี้แล้วก็ให้ตั้งใจเสียใหม่ การตั้งใจใหม่นั้นก็คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยให้อธิษฐานใจว่า จากนี้ต่อไป เราจะไม่ทำกุศลเช่นนั้นอีกแล้วก็ให้ลืมอกุศลเหล่านั้นเสียอย่าไปคิดถึงแล้วเราก็มุ่งหน้าสร้างกุศลทำใจให้สบายทำใจให้เป็นสุขสร้างแต่กุศลตลอดเวลาอกุศลที่ทำไปแล้วแม้แต่เอามานึกคิดให้เกิดความทุกข์ทางใจก็อย่าเอามาคิดเพราะถ้าเราคิดถึงบ่อยๆอกุศลก็จะเพิ่มพูนขึ้นบ่อยๆทำให้อกุศลนั้นไม่เป็นอโหสิกรรม มันก็จะมีกำลังแก่กล้าขึ้นเรื่อยเพราะว่ามโนกรรมที่เราคิดอยู่ตลอดเวลานั้นมันก็เป็นการเพิ่มพูนอกุศลไปในตัว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดเสียตั้งหน้าทำความดีอธิษฐานใจให้มั่นคง ว่าต่อจากนี้ไปเราจะละเว้นจากทุจริตที่เราได้กระทำมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือทางใจเราจะเลิกละทุจริตเหล่านั้นแล้วเราจะสร้างแต่กุศลจะทำแต่สุจริตต่อไปด้วยใจที่เบิกบาน เมื่อทำกุศลครั้งใดเราก็แผ่ส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ที่เราได้เคยก่อกรรมทำเข็นมาก็แผ่ส่วนกุศลให้เขา และพร้อมกันนั้นก็ให้ตั้งใจ อธิษฐานจิตให้มั่นคงในตัวเราเอง ว่า จากกุศลที่เราทำลงไปนี้เกิดชาติใดฉันใด ขอให้ใจของเรานั้นจงอย่าได้ยินดีในอกุศลกรรมเลยขอให้ยินดีแต่กุศลกรรมเพียงอย่างเดียว พยายามอธิษฐานใจไว้อย่างนี้ ท่านกล่าวว่า ถ้าเราทำอย่างนี้อยู่เสมอเสมอแล้ว อกุศลกรรมที่ทำมานั้นก็ไม่มีโอกาสส่งผลถ้าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมและอุปปัชชเวทนียกรรมก็เป็นอโหสิกรรมไปเลย แต่ถ้าเป็นอปราปริยเวทนียกรรมซึ่งเป็นอโหสิไม่ได้ ถึงกระนั้นอปราปริยเวทนียกรรมก็จะอ่อนกำลังลง อ่อนลงตรงที่กุศลที่เราสร้างเนี่ยไปเป็นอุปปีฬกกรรมไปบีบคั้นให้อ่อนกำลังลง ถึงจะให้ผลแก่เราก็เล็กน้อยเหลือเกิน เบาบางมากนี่หมายถึงอปราปริยเวทนียกรรมที่จะส่งผลนี่เป็นวิธีหนึ่ง ทีนี้ อกุศลกรรมที่จะเป็นอกุศลอปราปริยเวทนียกรรมเนี่ย ที่จะเป็นอโหสิกรรมได้นั้น บุคคลที่เป็นเจ้าของกรรมเจ้าของกรรมคือผู้กระทำกรรมชนิดนี้ จะต้องถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติ5อย่างทุกๆชาติคุณสมบัติ5อย่างทุกๆชาติเนี่ยหมายถึงเอาชาติที่3ตั้งแต่ชาติที่3เป็นต้นไปเราจะต้องถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติทั้ง5ประการดังต่อไปนี้ประการที่1คือ ปุพเพกตปุญญาตา ได้แก่การได้เคยสร้างสมกุศลไว้แต่ปางก่อน ปุพเพกตปุญญาตาเนี่ยคือการทำกุศลไว้แต่ชาติปางก่อนก็คือกุศลในอดีตต้องมีกุศลในอดีตช่วย เนี่ยเป็นปัจจัยที่หนึ่ง ทีนี้กุศลในอดีตนั้นจะมีได้เนี่ย ก็ต้องมีได้ด้วยกุศลปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนี้มันก็จะกลายเป็นอดีตก็คือในปัจจุบันนี้เราจะต้องสร้างกุศลไว้ให้มาก เมื่อเราตายจากชาตินี้เราไปเกิดชาติหน้ากุศลที่ทำในชาตินี้แหละจะเป็น ปุพเพกตปุญญาตา ของเราในชาติหน้า ก็คือชาตินี้ต้องสร้างกุศลไว้สั่งสมกุศลไว้ให้มาก เมื่อเราไปเกิดชาติหน้ากุศลที่เป็นปุพเพกตปุญญาตานี้ก็จะส่งผลต่อไป นี่ประการหนึ่ง ประการที่สองปฏิรูปเทสวาสะ คำว่าปฏิรูปเทสวาสะนั้นก็คือการอยู่ในประเทศหรือการอยู่ในถิ่นฐาน ที่เหมาะสมที่สมควรเรียกว่าปฏิรูปประเทศทีนี้ปฏิรูปประเทศเนี่ยคือที่อยู่ที่ควรอยู่ ที่ที่ควรอยู่ นั้นเป็นที่อย่างไรอย่างไรเรียกว่าปฏิรูปประเทศอย่างเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยถ้ากล่าวโดยส่วนรวม ประเทศไทยเป็นปฏิรูปประเทศไหม เป็นประเทศที่น่าอยู่ไหม โดยส่วนรวมก็เป็นประเทศที่น่าอยู่แต่โดยส่วนย่อยแล้วในประเทศไทยก็ยังมีถิ่นที่กันดารมีถิ่นที่ไม่น่าอยู่ก็คือท้องถิ่นนั้นมีอันธพาลมากมีพวกมิจฉาทิฏฐิมาก ท้องถิ่นนั้นไม่ควรอยู่ เราจะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่มีศีลธรรม ที่มีศีลธรรมนั้นก็คือในสถานที่นั้น มีคนประพฤติดีปฏิบัติชอบ มีวัดสำหรับที่เราจะได้บำเพ็ญกุศลมีพระสงฆ์สอนธรรมะ ประชาชนท้องถิ่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิใจบุญสุนทาน ใฝ่ในความสงบประเทศเช่นนั้นเป็นประเทศที่น่าอยู่ คือสถานที่นั้นเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานบ้านช่องแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมต่างๆตั้งแต่น้ำท่ามีบริโภคไหม แสงสว่างมีไหมอาหารดีไหมอากาศดีไหม ก็คือดูสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมดีหรือไม่อยู่แล้วเราจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือเปล่า อากาศที่เราหายใจอยู่ทุกๆวันบริสุทธิ์ดีไหม น้ำท่าพอใช้ไหมอาหารการบริโภคอุดมสมบูรณ์ไหม กันดารไหม อยู่ยาพอจะหาได้ไหมมีหมอไหม เหล่านี้การพิจารณาสิ่งแวดล้อมให้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วเราจึงจะไปตั้งถิ่นฐานบ้านช่องนั่นคือการพิจารณาถึงด้านปฏิรูปประเทศเพราะสิ่งแวดล้อมหรือปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรานี้มีจิตใจเป็นกุศลได้ ถ้าเราอยู่ในประเทศที่ดีจิตใจก็พลอยดีไปด้วย ถ้าอยู่ในประเทศที่ไม่ดี จิตใจก็เหี้ยมโหดด้วย อย่างเราอยู่ในถิ่นฐานที่มีแต่คน ใจคอดุร้ายใจอำมหิตบางทีคนที่อยู่ในถิ่นฐานเหล่านั้นก็กลายเป็นคนใจคอดุร้ายใจอำมหิตเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อม หรือถ้าอากาศไม่ดี ก็ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม สุขภาพกายเสื่อมโทรมสุขภาพจิตก็เสื่อม ย่อมตกไปเป็นทาสของอกุศลได้ง่าย ก็ต้องพิจารณาดูอากาศ ว่าอากาศดีหรือไม่ดี อันนี้เรียกว่าปฏิรูปประเทศประการที่สามสัปปุริสูปนิสยะ สัปปุริสูปนิสยะนี้ก็คือการคบค้าสมาคมกับสัตบุรุษหมายถึงว่า เมื่อเราอยู่ในปฏิรูปประเทศแล้ว เราจะคบคน จะเป็นเพื่อนบ้าน หรือจะเป็นเพื่อนในชีวิตก็ตาม ต้องเลือกคบ บุคคลที่ควรคบคือสัตบุรุษสัตบุรุษนั่นก็คือบุรุษดีหรือคนดีให้เลือกคบแต่คนดี คนไม่ดีอย่าไปคบให้คบค้าสมาคมแก่คนที่เขาดีเป็นสัมมาทิฏฐิมีศีลมีธรรมและเป็นผู้ที่สร้างความดีอยู่ตลอดเวลา นี่คือ คุณสมบัติข้อที่สี่ที่ท่านได้คบคนดีนั้นก็เพราะว่าคนดีนี้ย่อมจะชักจูงไปในทางที่ดีสัตบุรุษย่อมชักพาไปในทางดีจะไม่ชักชวนไปในทางเสื่อม จะไม่ชวนไปดื่มสุรายาเมาจะไม่ชวนไปเล่นการพนันจะไม่ชวนไปในทางอบายมุขอย่างใดอย่างหนึ่งแต่จะชวนไปในทางที่ดี เริ่มตั้งแต่ชวนไปประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพทำมาหากินประกอบกิจการงาน ตลอดจนชักชวนไปทำประโยชน์ไปสร้างบุญสร้างกุศลเหล่านี้ ท่านผู้นั้นเราเรียกว่าเป็นสัตบุรุษ คือชวนไปในทางที่ดีคุณสมบัติประการที่ห้าคือสัทธรรมสวนะ เราจะต้องหมั่นฟังธรรมบ่อยๆหมั่นฟัง บัณฑิต พูดฟังบัณฑิตอภิปรายฟังบัณฑิตสนทนา หรือฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้เรียกว่าสัทธรรมสวนามัย ก็คือการฟังธรรม ฟังในสิ่งที่เป็นธรรมสิ่งที่ไม่เป็นธรรมอย่าไปฟังฟังแล้วไม่เกิดประโยชน์มันเป็นอธรรมทั้งนั้น ฟังแล้วบางทีคนดีๆกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปก็มีอย่าไปฟังฟังก็ฟังแต่สิ่งที่ดี ที่เป็นประโยชน์และประการที่ห้าอัตตสัมมาปณิธิ คือให้ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบตั้งตนไว้ในทางที่ถูกตั้งตนไว้ชอบตั้งตนไว้ถูกเนี่ยจะตั้งตนอย่างไร อย่างที่เราพูดกันว่าเราจะวางตัวอย่างไร จึงจะเรียกว่าวางตัวถูกวางตนได้ถูกแล้วไม่ผิด เรื่องการวางตนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าวางถูกที่ก็ดี ถ้าวางผิดที่ไม่ดี เหมือนอย่างเรามีของ สักชิ้นหนึ่ง ถ้าเราไปตั้งไว้ในที่ที่ไม่ดีมันอาจจะเสียอย่างเราเอาของหนักไปตั้งไว้ในที่ที่ไม่แข็งแรง บนโต๊ะที่ไม่แข็งแรงเดี๋ยวขาโต๊ะหักแหละ ของบนโต๊ะล้มระเนระนาดพัง นั่นคือตั้งผิดที่หรือในระหว่างทางเดินเราเอาของไปตั้งไว้ มันก็ไม่แคล้วถูกคนเขาเดินมาเตะเอาจนได้ เราจะทำยังไง เหมือนอย่างเรานั่งถ้านั่งไม่ถูกที่แล้วไม่โดนข้ามหัวก็ต้องเดินเตะหรือถูกเขาเดินมาชน หรือบางทีเราไปนั่งในที่ที่ไม่สะอาด นี่หมายถึง การนั่งในที่ทั่วๆไป ในภายนอกทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย ที่เป็นอัตตสัมมาปณิธิที่พระพุทธองค์ท่านสอนว่าพึงตั้งตนไว้ในทางที่ชอบจะตั้งตนยังไงในทางที่ชอบคำว่าตั้งตนไว้ในทางที่ชอบนั้น ก็คือให้ตั้งตนไว้ในทางที่ดี ชอบเนี่ยคือดีอัตตสัมมาปณิธินั้นคือการตั้งตนไว้ในทางที่ดีตั้งตนไว้ในที่นี้ก็หมายถึงการตั้งกายตั้งใจ ตั้งกายตั้งใจไว้ในที่ที่ดีๆที่ที่ไม่ดีอย่าไปตั้ง เช่นอย่างเราตั้งใจดีตั้งใจดีนั้นก็คือตั้งใจที่จะประกอบกรรมดีตั้งใจที่จะกระทำความดี การตั้งใจไว้ว่าเราจะทำความดีก็เป็นอัตตสัมมาปณิธิ เพราะอัตตะหรืออัตตาตัวนี้ก็แปลว่าตนโดยสมมุติแปลว่าตนตนนั้นก็มีอยู่สองตนคือตนทางนามธรรมและตนทางรูปธรรมก็คือตั้งตนไว้ในทางที่ดีทางใจก็คือเราตั้งใจทำดีทางกายนั้นก็คือเราเอากายไปตั้งไว้ในที่ที่ดีๆอย่าไปนั่งในร้านเหล้าอย่าไปนั่งในไนท์คลับอย่าไปนั่งในอาบอบนวดอย่าไปนั่งในที่ที่บ่อนการพนัน อย่าไปนั่งในแหล่งอบายมุขต่างๆแต่มันนั่งในโบสถ์นั่งในวิหารนั่งในวัด นั่งในที่ชุมชนที่ดี เพื่อที่เราจะได้ฟังธรรมอย่าพาตัวไปในที่ที่ไม่ดี นั่นคือการตั้งกาย การตั้งตนไว้ในทางที่ชอบก็ต้องประกอบทั้งกายและใจก็คือพยายามตั้งใจทำกรรมดี ตั้งตนไว้ในทางที่ถูกไม่ตั้งใจผิด เมื่อใจตั้งไว้ในทางที่ดีแล้ว ใจนั้นก็มีส่วนที่จะชักพากายไปในทางที่ดีได้อย่างท่านทั้งหลายตั้งใจมาวัด ใจมันก็พากายเรามาวัด ทำให้เราเดินทางจากบ้านมาวัดได้เราตั้งใจมานั่งศึกษาพิธรรม ใจก็พาร่างกายมานั่งศึกษาพิธรรมได้ เพราะฉะนั้นอัตตปณิธิคือการตั้งตนไว้ในทางที่ชอบก็คือการตั้งใจ ในการที่จะประกอบกรรมดีถ้าปัจจัยทั้ง5ประการนี้มีโดยสมบูรณ์ก็เรียกว่าเรามีคุณสมบัติ5อย่าง สมบูรณ์แล้ว ทีนี้สมบัติ5อย่างเนี่ยจะสมบูรณ์ได้เนี่ยก็ต้องอาศัยคุณสมบัติข้อที่1คุณสมบัติข้อหนึ่งนั่นก็คือ ปุพเพกตปุญญาตาได้แก่การทำบุญไว้ในปางก่อน และการทำบุญไว้ในปางก่อนเนี่ยก็ต้องเป็นไปในลักษณะที่ประกอบด้วยความสมบูรณ์ ในอินทรีย์ทั้งห้า ประกอบด้วยอธิษฐานที่มั่นคง และอธิษฐานนั้นก็ต้องเป็นอธิษฐานธรรม คือธรรมที่เราตั้งไว้ในใจ ตั้งความปรารถนาไว้ ให้เป็นไป ในสิ่งที่เราต้องการทั้งห้าอย่างนี้เช่นเมื่อเราทำบุญทุกครั้ง ขอให้เราอธิษฐานไว้ว่า ด้วยกุศลที่เราทำนี้ ถ้าเราจะเกิดอีกขอให้เราเกิดในปฏิรูปประเทศ หมายถึงว่าถ้าเราจะเกิดอีกขอให้เกิดในปฏิรูปประเทศไอ้ที่จะไปเกิดในป่าแอฟริกาขออย่าให้ไปเกิดเลย หรือไปเกิดในขั้วโลกเหนือก็อย่าไปเกิดเลย หรือจะไปเกิดในดินแดนในประเทศที่มีแต่มิจฉาทิฏฐิก็ขออย่าได้ไปเกิดเลย ขอให้เราเกิดในประเทศที่เป็นปฏิรูปประเทศมีบัณฑิต มีพุทธศาสนา มีสัตบุรุษและประเทศนั้นไม่กันดารไม่แร้นแค้นอยู่ด้วยกับบุคคลที่อยู่ร่วมกันในที่นั้นด้วยความสุขก็คืออยู่ในหมู่คนที่มีศีลธรรมอันดีให้อธิษฐานไว้ว่าขอให้เกิดในปฏิรูปประเทศจะเกิดอีกก็ขอให้เกิดในปฏิรูปประเทศ อย่าเอาแต่เพียงว่าขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เพราะว่าในโลกมนุษย์นี้ถ้าเกิดผิดที่มันก็เป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก หรือไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่นักก็ต้องอธิษฐานเมื่อจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์ที่อยู่ในปฏิรูปประเทศด้วย และประการที่สองให้เราอธิษฐานว่า บุญที่เราทำหรือกุศลที่เราสร้างนี้เกิดชาติใดฉันใดขออย่าให้เราได้พบกับคนพาลเลยขอให้ห่างไกลกันร้อยโยชน์พันโยชน์ขอให้พบแต่บัณฑิต ขออย่าได้พบคนพาล ก็คือสัปปุริสูปนิสยะถ้าจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งก็ขอให้มีเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ไม่ดีขออย่าได้พบพาลขอให้พบแต่คนดีๆประการที่สามก็ขออธิษฐานว่าเกิดชาติใดฉันใดขอให้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ถึงจะไม่พบพระพุทธเจ้าก็ขอให้ได้พบธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็ขอให้เราจงอย่าได้กระทำความชั่วเกิดชาติใดก็ขอให้เป็นคนดีทุกๆชาติ แม้ใจจะคิดทำความชั่วก็ขออย่าให้คิดแม้แต่คิดจะทำก็ขอจงอย่าได้มีอย่าได้คิดในใจเรา อธิษฐานไว้อย่างนี้ให้มั่นคง เมื่อเราสร้างกุศล เมื่อเราทำบุญ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ สิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยทั้งห้าประการนี้เป็นคุณสมบัติของเราเมื่อได้ปัจจัยทั้งห้าอย่างนี้เป็นคุณสมบัติทุกภพทุกชาติแล้วอกุศลที่เราทำลงไปในอดีตด้วยความไม่ตั้งใจนั้นก็เป็นอโหสิกรรมได้ คือไม่มีทางที่จะส่งผลได้ที่ไม่มีทางส่งผลนั้นก็เพราะว่าเราได้สร้างกุศลอย่างนี้โดยสมบูรณ์แล้ว อกุศลก็ไม่มีโอกาสที่จะส่งผล แม้อกุศลนั้นจะเป็นอปราปริยเวทนียกรรมซึ่งจะต้องตามติดจนกว่าเราจะถึงนิพพาน มันก็อ่อนกำลังเหลือเกินถึงจะกระทบก็เบาบางเต็มทีไม่รุนแรง ถึงจะสนองผลก็เล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่รุนแรงจนเกินไปนี่เป็น เรื่องที่เราจะทำอย่างไรจึงจะให้อกุศลกรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมก็คือจะต้องทำอย่างนี้สรุปความว่าในอกุศลกรรม ทั้งเป็นอปริยาปริยเวทนียกรรมนั้น จะเป็นอโหสิกรรมก็ต่อเมื่อเราสร้างกุศลไว้มั่นคงและก็ไม่ประมาททำติดต่อกัน ทุกภพทุกชาติอกุศลก็หมดโอกาส ที่จะส่งผลเมื่อไม่มีทางส่งผลก็กลายเป็นอโหสิกรรมไปในที่สุด สรุปความว่าในกรรมทั้งสี่กรรมคือทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอุปปัชชเวทนียกรรมอปราปริยเวทนียกรรมและอโหสิกรรม ที่เราเรียนกันในหมวดนี้กรรมต่างๆเหล่านี้ให้ผลต่างวาระ เพราะต่างกรรม เมื่อต่างกรรมจึงต่างวาระ ทำไมจึงต่างวาระ ทำไมจึงต่างวาระนี้เราได้ศึกษาในทิฏฐธรรมเวทนียกรรมแล้วว่า กรรมทั้งสี่อย่างนี้ที่ต่างกัน ก็ด้วยอำนาจของเจตนาคือตัวกรรมที่เกิดขึ้นในจิตแล้วก็เกิดในชวนะนั้นให้ผลสำเร็จต่างกันทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนั้นเจตนาสำเร็จในชวนะดวงที่หนึ่งอุปปัชชเวทนียกรรมนั้นเจตนาสำเร็จในชวนะดวงที่เจ็ดอปราปริยเวทนี